แสงอาทิตย์สาดส่องตอนรุ่งเช้า เมื่อลมหนาวหวนมาเยือนเหมือนความฝัน อดไม่ได้จะเผลอไผลไปกับมัน บรรยากาศนั้นพาใจให้ภวังค์
ครับสวัสดีครับพบกับช่องหนึ่งหกสี่มีเรื่องเล่าครับ ครับนี่เราจะวันนี้ครับเราจะพามาเห็นสภาพ ทุ่งนาครับ ซึ่งเป็นนาค่อนข้างอยู่ที่สูงเรียกนาโคกครับ ซึ่งเป็นพื้นที่นาประมาณ เอ่อเจ็ดไร่ครับผมว่าสภาพหลังจากการเก็บเกี่ยวประมาณ เดือนเศษๆนี้เป็นยังไงครับปีนี้ผลผลิตไม่ได้ครับ
ที่นาผืนนี้เนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่ เคยได้ผลผลิตถึง สี่ตันเลย เมื่อก่อนนี้ ถ้าปีไหนฝนฟ้าดีก็จะได้ผลผลิตประมาณ ไม่ต่ำกว่าสี่ตัน แต่ปีนี้ ผืนนาบริเวณนี้ประสบกับปัญหาฝนแล้ง คุณแม่บำเพ็ญวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ ซึ่งเป็นเจ้าของนา ท่านได้บอกว่าปีนี้มันแล้งจริงๆครับ แล้งจน แทบไม่มีข้าวเหลืออะไรเลยครับ เราจะไปลองฟัง ความคิดเห็นของท่านดูครับว่า ท่านรู้สึกอย่างไรครับกับการทำนา ในปีนี้ครับ
คุณแม่ใช้ พันธุ์ข้าวไปกี่ถุงครับ
หกถุงปุ๋ย
เออแล้วได้ผลผลิตมามากี่ถุงครับแม่
ได้ผลผลิตมาหกถุงปุ๋ย
โอ้ ขาดทุนขาดทุนยับเยินเลยใช่ไหมคุณแม่
ขาดทุนยับเยินเลย
ครับครับ
นายกับค่าไทยนายค่าปุ๋ยนายค่าทุกอย่าง
ครับ สภาพพื้นที่นาเจ็ดไร่ครับ จะเห็นว่าแทบไม่มีตอซังข้าวเลยอันนี้หลังเก็บเกี่ยวประมาณ เดือนเศษๆครับ เห็นว่าจะมีแต่วัชพืชเอ่อจำพวกเพนเขาเรียกอ่า ดาวกระจายใช่ไหมครับเนี่ยเต็มทุ่งนาครับ ซึ่งนาผืนนี้ประมาณเจ็ดไร่ครับ ปีนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับในการทำนา อย่างโชคดีที่ เกษตรกรเจ้าของนาครับ ได้ลงทะเบียนนาไว้แล้วก็ ได้ลงทะเบียนภัยแล้งขึ้นขึ้นทะเบียนภัยแล้งไว้ด้วย นี่ครับดูสภาพล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ เออแล้วแม่จะเอาข้าวไหนกินนะครับ ในเมื่อว่าได้แค่ ได้แค่ข้าวมาคืนมาแค่หกถุงปุ๋ย
ก็มันไม่พอเนาะก็ต้องซื้อข้าวสารกินนะเนาะ
อืม
เออก็ว่าจะตลอดปีไปอีก
แล้วแม่จะได้เงินจากไหนครับ ซื้อข้าวสารกิน
ก็ยังไม่รู้ มีแต่เงินผู้สูงอายุแหละเนาะ
อืม แต่แต่อันนี้ไม่ได้ลงทะเบียนนาเนาะลงเรียบร้อยเนาะแม่เนาะ
ลงแล้ว
อ๋อก็ก็เงินเงินได้มาก็จะเอาตรงนี้ไปซื้อข้าวสารด้วยไหมครับ
จ้า
อืม
เอาเงินนี่แหละซื้อข้าวสารกิน
ครับ แล้วแล้วปีปีหน้าแม่จะทำอีกไหมครับข้าวนี่
ก็อยากทำอยู่แต่ไม่มีทุน
โอ้
นายก็ไถนายก็เข้าปลูกอีกก็ต้องลงทุนืซื้อเขาทุกอย่าง
อืม อ ม อื
อืม
ม
ความตั้งใจของคุณแม่ ยังมุ่งมั่นที่จะทำนาต่อไป ทั้งๆที่ท่านรู้ว่า ในปีหน้าไม่รู้ว่าฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร
ครับ นี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการทำนา ที่ไม่ใช่เขตชลประทานครับ แล้วก็ปราศจากเทคโนโลยีใด ๆ เข้ามาช่วยเหลือ พึ่งพาธรรมชาติอย่างเดียวครับ ซึ่งผลที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอะไรไม่ได้ ซึ่งเป็นปัญหาของเกษตรกรชาวนามาโดยตลอด แล้วก็มีไม่น้อยเลยครับ ในทุกวันนี้ โปรดกดติดตามช่อง หนึ่งหกสี่ มีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สวัสดีครับ